สลับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
อา
ครูผู้หญิงซึ่งอยู่เวรคนเดียวในวันหยุดถูกไหมฮะ
ในเหตุการณ์ครั้งที่แล้ว อา
ใช่อายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ถูกคนงานที่โรงเรียนจ้างเข้ามาทำต้นไม้เนี่ยพยายามที่จะล่วงละเมิดทางเพศหลังจากนั้นมติครม.ก็เลยบอกว่าให้ยกเลิกครูเวรนะฮะแต่ปรากฏว่าเนี่ยยังไม่ทันจะผ่านเดือนเลยนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดยะลาวันนี้ฮะปรากฏว่ามีเหตุคนร้ายเข้าไปในโรงเรียนอีก
อืม อืม
แล้วเนี่ยที่มันน่ามันน่ากลัวเพราะว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะฮะทั้งครูก็ผู้หญิงนักเรียนก็ผู้หญิงแล้วคนร้ายเนี่ยปีนกำแพงโรงเรียนสอนศาสนาอย่างที่บอกว่าหญิงล้วนนะเข้าไปเพื่อจะไปขโมยทรัพย์สินแต่ว่าเข้าไปถึงตรงห้องนอนของทั้งครูทั้งนักเรียนเลยนะมันก็เลยทำให้ตอนนี้ทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยเขาก็มีความหวาดกลัวกันเป็นอย่างมาก
โอ้ อืม อกสั่นขวัญแขวนแล้วล่ะอา
ใช่แต่ทีนี้คือจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับแต่ในลักษณะการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง
อืม
หน่วยงานในพื้นที่เขาก็เลยช่วยกันครับเอาลวดหนามเนี่ย
นี่ อะฮะ
ไปติดตั้งล้อมรอบกำแพงโรงเรียนเลยแล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีด้วยครับ ย้อนกลับไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคือคนร้ายเนี่ย
นี่ ๆ
ปีนกำแพงเข้าไปจริงๆเพื่อจะไปขโมยเงินแล้วก็ขโมยทรัพย์สินภายในโรงเรียนนะฮะ
อ้อ
โรงเรียนอัลกุรอานฮาฟิซอหมู่ที่สี่บ้านซูเปะบือแนบือแต่ที่ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะครับแล้วคนร้ายเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรถึงร่างกายก็จริงเข้าไปเพื่อจะไปขโมยทรัพย์สินก็จริงแต่ว่าเข้าไปถึงห้องนอน
โอ้โฮ
แล้วก็ที่พักของครูและนักเรียนซึ่งเป็นหญิงล้วนอย่างที่บอกไปแน่นอนว่าทั้งครูทั้งนักเรียนเขาก็หวาดกลัวแล้ว
อืม
รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยนะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็จับตัวได้แล้วนะครับทางผู้นำชุมชนเนี่ยได้นำตัวคนที่บุกเข้าไปเนี่ยคือนายอันวาเจเตะอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละนะฮะพาไปส่งตำรวจสภ.รามันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย ทางด้านคุณจรุนศักดิ์หมาดเท่งในอำเภอรามันก็สั่งให้ปลัดอำเภอนะครับนำกำลังเจ้าหน้าที่อสลงพื้นที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเอาลวดหนามเนี่ยไปติดตั้งที่กำแพงโรงเรียนอัลกุรอานฮาฟิซอเพื่อจะได้หนึ่งละปลอดภัยป้องกันเหตุที่สำคัญก็คือครูและนักเรียนข้างในอ่ะเขาก็จะได้สบายใจขึ้น
อืม อา
นะครับว่าเหตุแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกซึ่งก็เลยทำให้ทั้งครูทั้งนักเรียนออกมาขอบคุณทั้งนายอำเภอปลัดอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่ช่วยเอาลวดหนามมาติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยเลยในขณะที่ชาวบ้านเองเขาก็อุ่นใจว่า
ครับ
จับตัวคนก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วครับ
อา อย่างน้อยก็ให้สบายอกสบายใจมาได้เปลาะหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ